คุณแม่สมหญิงคะเชิญค่ะ
ไปแม่ไป
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับผมชื่อนายแพทย์ศักดินกาญจนะนะครับผม
ค่ะ
ก็วันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับที่มาหาหมอเนี่ยครับผม
แบบรู้สึกน้ำนมไม่ค่อยไหลเลยอะค่ะช่วงนี้
แล้วอาการเป็นยังไงครับไหนคุณแม่ลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับผม
แม่ลงมา อ่าเล่าให้หมอฟังไป
ก็ น้ำนม ก็มันไม่ไหลอะคุณหมอไม่คือมันไม่ไหลมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วลูกก็ร้องทั้งวันเลย ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยไม่อยากให้นมแม่แล้วเอออยากชงนมผงให้มันจบจบไป
อืม เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยหาวิธีแก้ปัญหานะครับผมคุณแม่รู้สึกพวกเจ็บที่เต้านมอะไรอย่างนี้บ้างมีบ้างไหมครับรู้สึกกดเจ็บก้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไม่มีเลยนะตอนตรวจ ตอนที่หมอมาตรวจ ตอนนั้นตอนที่ยังไม่ได้คลอดอะค่ะก็ ไม่ได้มีอะไรเลยปกติทุกอย่างหมอบอกด้วยซ้ำว่าน่าจะให้ได้ตามปกติอะค่ะ
อืที่ผมดูจากประวัตินี่คุณแม่ก็ไม่มีภาวะหัวนมสั้นแบนบอดหรือบุ๋มใช่ไหมครับผม
ไม่มีไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีครับผมรับรองได้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับการให้นมน้องเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับผมเพราะว่าการให้นมเนี่ยนอกจากเป็นประโยชน์ต่อตัวของทารกเองเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณแม่ด้วยนะครับผม
แล้วเนี่ยคุณหมอน้ำนมมันก็ไม่ไหลอะแล้วจะให้ไปทำไมอะก็ให้นมผงไปเลยสิเครียดก็เครียดเนี่ยน้ำนมไม่ไหลลูกก็ร้องแอะแอะแอะทั้งวัน ให้ทำไงครับหมอ
ใจเย็นๆก่อนนะครับผมก็คือแต่จริงๆเนี่ยนมแม่เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์มากกว่านมผงนะครับผมคุณแม่เนี่ยจะลดภาวะการตกเลือดหลังคลอดแล้วก็ทำให้มดลูกของคุณแม่เนี่ยเข้าอู่เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมข้อที่2ก็คือน้ำหนักของคุณแม่เนี่ยจะลดด้วยนะครับผมก็คือเป็นการคุมระดับน้ำหนักไปในตัวเพราะว่าถามว่าทำไมน้ำหนักถึงลดใช่ไหมครับน้ำหนักเนี่ยก็คือการที่คุณแม่สร้างนมเนี่ยก็เป็นการผลาญไขมันส่วนเกินก็คือมาสร้างนมให้กับลูกนั่นเองครับผม แล้วก็ข้อที่3เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากคือคุณแม่เนี่ยสามารถคุมกำเนิดได้ ตราบใดที่คุณแม่เนี่ยยังให้นมน้องเขาเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ต้องพึ่งยาคุมอะไรเงี้ยก็เป็นการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะเป็นประโยชน์ของตัวคุณแม่นะครับแต่ถ้าเกิด ส่วนของน้องเขาเนี่ยประโยชน์ที่น้องเขาจะได้เนี่ยก็คือน้องเขาเนี่ยจะมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับภูมิคุ้มกันก็คือน้องเขาเนี่ยจะป่วยเจ็บป่วยน้อยลงนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการพัฒนาของสมองเขาเนี่ยจะเป็นไปตามปกติและสมวัยมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณแม่ให้นมผงเนี่ยประโยชน์เหล่าเนี้ยบางอย่างเนี่ยจะขาดหายไปครับผมเพราะว่านมผงเนี่ยจะไม่ได้รับทั้งภูมิคุ้มกันคุณแม่ก็จะไม่มีการสร้างนมเองและนมเนี่ยคุณแม่จะลดลงไปเรื่อยๆตราบใดที่ถ้าเกิดน้องเขาไม่ดูดเนี่ยแม่ก็ยิ่งไม่สร้างนมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ฮัลโหลว่าไง เออเออเอ้ยเดี๋ยวผมไปคุยธุรกิจกันนะคุยเองอ่ะ
เชิญเลยครับคุณพ่อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตซักประวัติเพิ่มเติมนะครับคุณแม่เนี่ยได้ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้มีไหมครับผม
ไม่เลยไม่เคยดื่มไม่สูบเลย
อืมแล้วเคยพวกผ่าตัดเสริมเต้านมอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมครับ
อืมไม่ไม่เคย
ไม่เคยอืมแล้วผมขออนุญาตนะครับวิธีการให้นมน้องของคุณแม่เนี่ยให้นมน้องเขายังไงแล้วให้วันละกี่ครั้งอะครับ พอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
เออก็ให้นมหมายถึงท่าให้เหรอฮะ
ทั้งท่าให้จำนวนครั้งที่ให้อะครับ
อ๋อก็อย่างเงี้ย ก็กอดอย่างนี้เลยแล้วก็ให้เขากิน
อืม
ซึ่งแต่ ก็ แม่ก็ทำอาชีพขายตามตลาดอะเนาะมันก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็ให้อย่างมากวันหนึงก็ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอ
ครั้งเดียววันละครั้งเลยเหรอครับ
อืม อืมก็มันไม่มีเวลาหมอจะให้อุ้มลูกไปตลาดขายอย่างเงี้ยนะ
ครับครับจากที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยครับผมจริงๆท่าและเวลาการให้นมเนี่ยคุณแม่ก็ให้ไม่ถูกต้องนะครับผมอาจจะแล้วก็รวมทั้งที่คุณแม่เล่าก่อนหน้าเนี้ยคุณแม่เครียดเรื่องไม่มีนมให้น้องใช่ไหมครับผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้คุณแม่เนี่ยสร้างนมให้ลูกเนี่ยได้น้อยลงนะครับผม แล้วก็การให้ลูกผิดวิธีเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อตัวคุณแม่เองแล้วก็น้องเขาเนี่ยได้นมไม่เพียงพอต่อความต้องการของ น้องเขาเองนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาคุย แล้วก็เดี๋ยวสาธิตวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ
อ่ะ
ครับสำหรับการท่าทางการให้นมแก่ลูกที่ถูกต้องนะครับผมมันจะมี4จุดสำคัญของแต่ละทุกท่านะครับผมก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราต้องให้ศีรษะและลำตัวของลูกเนี่ยอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันหน้าลูกหันเข้าหาเต้านมแม่ แล้วก็ลำตัวลูกเนี่ยชิดกับลำตัวแม่เสมอนะครับส่วนที่สำคัญก็คือตัวลูกเนี่ยได้รับการประคับประคองโดยการใช้แขนหรือหมอนหนุนลำตัวทารกส่วนล่างนะครับผมเพื่อให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผม โดยท่าแรกที่ผมจะสอนให้คุณแม่ทำเนี่ยก็คือ โดยจะเรียกที่ว่า cradle นะครับผมก็คือท่าเนี้ยจะมีลักษณะก็คือให้ศีรษะลำตัวเนี่ยอยู่ในแนวตรงลูกหันหน้าเข้าหาเต้านมแม่แล้วก็ลำตัวของลูกเนี่ยจะแนบชิดตัวแม่เลยนะครับผมแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเนี่ยโดยส่วนของบริเวณข้อพับของแขนนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดคุณแม่รู้สึกเมื่อยหรือการให้ท่าเนี้ยครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งโดยชื่อท่าเนี่ยเรียกว่า cross cradle ซึ่งในท่านี้ก็จะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้นะครับผมแต่ต่างกันที่ว่าคุณแม่เนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้แขนอีกข้างหนึ่งอะล็อกคอ ส่วนของลำคอของลูกด้านหลังนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนข้างไปให้เต้านมอีกข้างหนึ่งแทนนะครับก็สำหรับท่าสุดท้ายที่ผมอยากจะสอนนะครับผมก็คือเป็นท่าที่เรียกว่าท่าอุ้มฟุตบอลหรือ football holding นะครับผมก็คือท่านี้จะเอาตัวลูกเนี่ยสอดเข้าไปตรงระหว่างแขนนะครับผมแล้วก็ล็อก ที่คอไว้ลูกคล้ายๆกับ modify นะครับผมแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าให้ลูกเนี่ยเอาปากแนบชิดกับเต้านมนะครับผมแล้วก็สังเกตการดูดของลูกประกอบไปด้วยครับ สำหรับสรุปนะครับผมก็คือผมอยากให้คุณแม่เนี่ยคลายกังวลก่อนนะครับผมไม่ต้องคิดมากเรื่องที่จะไม่มีนมให้กับน้องนะครับผมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินอาหารให้ที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วนนะครับสิ่งสำคัญก็คือสำหรับนอกจากท่าที่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็คือเวลาการให้ที่ถูกต้องนะครับผมก็คือพยายามให้ลูกเนี่ยดูดอย่างสม่ำเสมอทุกๆ1-2
อ่า อ่า
1-3ชั่วโมงในตอนกลางวันแล้วก็2ทุกๆ2-3ชั่วโมงตอนกลางคืนนะครับถ้าลูกหลับนานเกิน3ชั่วโมงเนี่ยอย่าลืมปลุกให้ลูกขึ้นมากินนมด้วยครับผม ใน 1วันเนี่ยตัวของลูกเนี่ยอยากให้ได้รับนมประมาณ8-12ครั้งนะครับ
อ่า
ก็การทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้คุณแม่เนี่ยสร้างนมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม
จะพยายามค่ะ
แล้วก็ ครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยผมอยากให้คุณแม่เนี่ยจำหลักที่เรียกว่า162นะครับผมสำหรับหลัก162เนี่ย1ก็คืออย่างที่คุณแม่ได้รับทุกวันนี้ครับผมก็คือ1เดือน1ชั่วโมงแรกหลังจากที่คุณแม่คลอดน้องเนี่ยน้องควรจะได้รับนมนะครับ แล้วก็ 6เนี่ยก็คือ6เดือนเป็น6เดือนที่คุณแม่เนี่ยให้นมน้องเขาอย่างเดียวเลยครับผมไม่ต้องให้อาหารหรือน้ำเพิ่มเติมอะไรนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้าย2เนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ย
อ่า
อาจจะให้นมน้องเขาเนี่ยได้สูงสุดถึง2ปีหรือมากกว่านั้นครับผมแต่ถ้าเกิดเกิน6เดือนเป็นต้นไปเนี่ยอยากให้สารอาหารหลักเนี่ยไม่ใช่นมนะครับผมแต่เป็นนมเนี่ยเป็นแค่ส่วนเสริม พลังงานน้องเขาจะได้เพียงพอต่อการพัฒนาของเด็กนะครับ
อืม
คุณแม่มีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไรไหมครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรลองคุยกับคุณพ่อหรืออาจจะเป็นครอบครัวหรือญาติเนี่ยครับลองปรึกษาเขาดูว่าเฮ้ยเขามีวิธีจัดการตรงส่วนนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดต่อติดตามผลกันครั้งหน้านะครับผมถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมีปัญหาอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวเอาผลเนี่ยมาบอกหมอในครั้งหน้าก็ได้นะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ